May I Tell You กับเมย์อภิญญา นักศึกษาสถาปัตย์ในอเมริกา พอดแคสต์เล่าเรื่องสถาปัตย์และดีไซน์ ทั้งในและนอกห้องเรียน สวัสดีค่ะ May I Tell You ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคุณภาพของ Space ในที่ทำงานเนาะ ก่อนอื่นเนาะต้องขอออกตัวไว้ก่อนเนาะ วันนี้อาจจะ เอ่อ คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าพูดไม่ค่อยชัด เพราะว่าจริงๆเราเพิ่งไปทำฟันมานะคะ ก็เลยเหมือนมี มีปัญหาในการพูดนิดนึง ยิ่งไปกว่าเดิม เนื่องจากว่าเมื่อวันพฤหัสที่แล้วอะค่ะ เมย์เพิ่งไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มาค่ะ ก็คือเป็นโดสแรกอันนั้น แล้วมันก็เหมือนกับในความรู้สึกเมย์นะ มันเหมือนกับเป็น stage ที่เราเหมือนกับว่าอาจจะกลับไปสู่ของการใช้ชีวิตในเชิงปกติอย่างที่เราเคยเป็นมากันเมื่อก่อนอะไรเงี้ย เออ อาจจะไม่ถึงกับปกติขนาดนั้นหรอก แต่ว่าในความรู้สึกเมย์รู้สึกว่ามันจะมีความแบบเหมือน เหมือนเราจะมีความต้อง interact กับคนมากขึ้น ต้องแบบไปเจอคนมากขึ้น ต้องกลับไปทำงาน ต้องกลับไปเรียนอะไรเงี้ย การไปฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่าเออ หรือเราจะมาพูดเรื่องที่ทำงานกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะกลับไปสู่ปกติอะไรเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยากพูดถึง สเปซในที่ทำงาน คุณผู้ฟังหลายๆคนก็คงทำงานกันแล้วอะไรเงี้ย ก็คือส่วนเมย์ก็คงต้องกลับไปเรียนอะไรเงี้ย บทความนี้เอามาจาก Medium ค่ะ ชื่อว่า You are working in the wrong place เขียนโดยคุณอมรสิงห์ค่ะ คือบทความนี้คือถ้าแปลตามตัวเลยนะ มันก็จะแปลได้ว่าคุณกำลังทำงานผิดที่ คือ คือเขาพูดถึง Open Office ค่ะ Open Office เนี่ยมันใช้การออกแบบโดยการใช้วิธีคิดแบบ Open Plan ออกแบบพื้นที่ให้ดูแบบเปิดโล่ง ไม่มีผนังกั้น ดูแบบเหมือนเป็นห้องเดียวอะไรอย่างนั้น เหมือนแบบมีความต่อเนื่องของพื้นที่ แต่ว่าเขาบอกว่าวิธีการนี้มันมีความเหมือนตีความที่ผิดไปอะในเชิงจิตวิทยานะ แล้วก็ในเชิงการดีไซน์อะไรเงี้ย ออฟฟิศประเภทเนี้ย Open Office อย่างเงี้ย มันทำให้คนทำงานรู้สึกวอกแวกอะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเสียงหมาเห่า หรือการประชุมกระทันหัน หรือแบบอยู่ๆก็มีการ Happy Birthday กันขึ้นมากลางออฟฟิศอะไรเงี้ย เอ่อ ซึ่งมันทำให้ยากมากที่ทำให้คนทำงานเนี่ยเข้าไปอยู่ในโหมดที่เรียกว่า flow state ค่ะ คือสภาวะการทำงานที่ลื่นไหลเวลาทำงาน ก็มันก็จะง่ายมากที่เราจะถูกขัดจังหวะ หรือถูก distract จากสิ่งเหล่านี้ การลื่นไหลของการทำงานของเรามันก็จะลดลง แล้วคน คนเขียนคนนี้เขายังบอกว่าสถานที่ทำงานสำหรับเขานะ มันเหมือนเป็นการทำสถานที่ทำงานที่แย่ที่สุดเลย ถ้าอยู่ในออฟฟิศอะ ในลักษณะ Open Plan อย่างเงี้ย มันก็จะมีความแบบอึดอัด มีความจอแจ คือพอ พอเรารู้สึกอย่างนั้นอะ ความคิดของเรา มันก็จะ มันก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดจอแจอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย มันจะมีความรู้สึกแบบประเดประดังจากสิ่งต่างๆ มันมีสิ่งเร้ามากมายรอบตัว แล้วเราก็ไม่สามารถจะออกจากตรงนั้นได้ เพราะว่ามันที่ทำงานอะ แล้วเราก็ต้องทำงานอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งนั้นก็ยังเกิดขึ้น เราไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้เท่าไหร่ คือในทางกลับกันเนี่ย คือถ้าเราอยู่ในที่ที่มันไม่วุ่นวายขนาดนั้นอ่ะ อาจจะแบบที่ที่สงบที่เราที่มันโอเคพอที่เราจะทำให้เราสามารถโฟกัสได้เนี่ย คือคุณภาพของความคิดเราก็จะดีขึ้นเลยอ่ะ ที่เขาพูดมาคือเขาค่อนข้างจะเกลียด Office Space เขานั่นแหละ คือไอ้ Open Office เขานั่นแหละ เขารู้สึกว่าค่อนข้างเกลียดเลยอ่ะ ตรงนี้เมย์รู้สึกว่าเมย์ก็แอบเห็นด้วยนะ เพราะว่าเออเคยทำงานออฟฟิศพักหนึ่ง แต่ว่าก็แบบนานมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วจริงๆแล้วตอนนี้คือที่เรียนอยู่มันมีมันเป็นสตูดิโอใช่ไหมคะ ซึ่งซึ่งในสายดีไซน์เนี่ย คือเขาก็จะมีสตูดิโอให้ คืออย่างที่ในอเมริกาเนี่ย ในส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ทุกทุกมหาลัยทุกทุกโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเป็นสตูดิโอให้ โดยที่สตูดิโออันเนี้ย นักศึกษาสามารถเข้าไปใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันอะไรเงี้ย แต่ว่ายกเว้นช่วงนี้นะ ช่วงนี้โควิดอะไรเงี้ยเขาก็คือก็คือเข้าไปไม่ได้อะไรเงี้ย สตูดิโอคือจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเหมือนกับ ทุกคนน่ะ นักเรียนทุกคนจะมีโต๊ะส่วนตัวของตัวเองอะในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นสตูดิโอห้องใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้วอาจารย์เองเขาจะมีความแบบ encourage ให้นักเรียนแบบนักศึกษามาทำงานในสตูดิโอเพราะว่าเหมือนแบบมันเป็น share environment เหมือนแบบเป็นสถานที่ทำงานอะเหมือนแบบอาจจะคุยกับเพื่อนได้เรื่องงานเหมือนแบบเห็นงานคนอื่นอะไรประมาณนั้นอะเขาบอกว่าเป็นเป็นสถานที่ที่ดี แต่ว่าสำหรับเมย์อย่างที่บอกว่าเมย์มันค่อนข้างยากสำหรับเมย์เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเราเป็นคน introvert ประมาณหนึ่งอะไม่ประมาณหนึ่งอะค่อนข้างค่อนข้าง introvert เลยอะแล้วแล้วเรารู้สึกว่าในสตูดิโอมันค่อนข้างที่จะโฟกัสได้ยาก เพราะว่ามันมีคนเดินไปเดินมาบางสตูดิโออ่ะมันไม่ใช่มีแค่ชั้นปีเราชั้นปีเดียวอ่ะมันมีชั้นปีอื่นด้วย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เปิดโล่งใหญ่มากอ่ะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นคือแค่ชั้นปีของเราเองก็ประมาณร้อยคนแล้วไงแต่ว่าถ้าไปรวมของชั้นปีอื่นอะไรเงี้ยมันก็มากไปกว่านั้นอะไรเงี้ยคนคนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำงานสตูดิโอกันตลอดเวลาหรอกอย่างเมย์อะเมย์จะชอบกลับมาทำงานที่บ้านมากกว่า คือมันก็ไม่พลุกพล่านอะแบบอืมมันเรารู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าเรามีสมาธิมากกว่า คือจริงๆแล้ว Open Office อันเนี้ยมันเป็นเหมือนวิธีการส่งเสริมให้คนทำงานเนี่ยได้อยู่ในที่เปิดโล่งแล้วเวลาทำงานแล้วเราสามารถเดินไปเดินมาไปหาคนนู้นคนนี้ได้มาหาสู่กันได้แบบสามารถพูดคุยงานกันได้ สามารถสอนสิ่งใหม่ๆ แก่กันและกันได้ โดยที่แบบมันไม่มีอะไรมาขวางกั้นแล้วก็คือสามารถจะเจอหน้ากันได้เลยอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าทีนี้คุณเอามาเขาก็เลยบอกว่าทฤษฎีนี้มันก็ฟังดูดีนะ คือถ้าลองลองคิดดูคือในการเอาคนมารวมๆกันในห้องเดียวกันอะแล้วเขาก็ทำงานร่วมกันใช่ไหม มันก็จะอาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันเวลามีปัญหาอีกทีมนึงก็จะแบบเออปรึกษากันได้เลย อย่างเช่นแบบทีม engineer หรือว่าทีม product อะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะแบบมีปัญหาแล้วก็คุยกันได้เลย โดยที่แบบเราไม่ต้องเดินไปอีก department นึงอย่างเงี้ยเพื่อจะไปปรึกษาอะไรเงี้ย มันก็นั่งใกล้ๆกันก็น่าจะดีมั้งที่แบบมันทำให้แบบเหมือน flow ของงานมันเป็นไปได้อย่างธรรมชาติเป็นไปไปได้อย่างดีมากขึ้นอะไรเงี้ย อืม แล้วอ่าลักษณะการ Open floor plan Office แบบเนี้ยของ Office แบบเนี้ยเป็นประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Office คนที่เขาเปลี่ยนจาก traditional office เนี่ยหมายถึงว่าผังของ Office อะเนาะว่าเขามีความรู้สึกว่ามันอาจจะช่วยเพิ่ม creativity แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของพนักงาน คุณเอามาเขาก็บอกอีกว่าจริงๆแล้วมันก็ดู make sense นะเท่าที่พูดมาว่าทำไม การมีขึ้นของ Open Office มันถึงดีอย่างนี้ แต่ว่าเอาจริงๆอะ Open Office แบบนี้มันไม่ work อืม คนทำงาน suffer ในทุกๆด้านเลยนะ อย่างมันเป็น study อันนึงของของ New Yorker ค่ะ ที่เขาเหมือน study ในบริษัทน้ำมันในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คือเขาพูดถึง ผลกระทบหลังจากที่บริษัทเปลี่ยนไปเป็น Open Floor Plan ซึ่งมันเหมือนกับว่าเขาเอานักจิตวิทยาเข้าไป แล้วเหมือนกับไปสำรวจดูไปสังเกตดูความพึงพอใจของพนักงานที่ทำงานอะไรเงี้ยว่าแบบเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบใหม่มันเป็นยังไง เขาเข้าไปแบบช่วงก่อนช่วงที่แบบเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็ช่วงที่เปลี่ยนไปแล้วนานไปแล้วอะไรเงี้ยการทำงานใน Open Office อย่างเงี้ยมันส่งผลกับระดับความเครียดกับ performance กับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในที่ทำงานอะ Space ใหม่เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่ามันกระจัดกระจายมันมีความตึงเครียดแล้วมันมีความยุ่งยากแล้วแบบแทนที่จะได้ใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมงานมันก็กลับทำให้เขารู้สึกมีระยะห่างแบบมีความไม่พึงพอใจในกันและกันมีความขุ่นเคืองกันมากขึ้น แล้วสุดท้ายคือมันก็ส่งผลต่อ productivity ของการทำงานของพนักงานคือพนักงานเนี่ยต้องต้องประสบพบเจอกับปฏิกิริยากับสิ่งต่างๆที่มันควบคุมไม่ได้อะในระดับความเครียดที่สูงขึ้นแล้วก็การจดจ่อแรงกระตุ้นต่างๆก็ลดลงมันมี research อีกอันนึงค่ะจาก Auckland University of Technology Open Office เนี่ยมันนำไปสู่พฤติกรรมที่เรียกว่า anti-social หรือต่อต้านสังคมใน research นี้เขาบอกแล้วว่าในก่อนหน้านี้หลายๆคนก็บอกว่า share working space แบบเนี้ยมันจะทำให้ social support ดีขึ้นการสื่อสารดีขึ้นการทำงานร่วมกันดีขึ้นแต่ดูเหมือนว่าผลลัพธ์ของ research ของเขาเองเนี่ยมันมันไม่ได้พูดอย่างนั้นอะเหมือนมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานมันต่ำลงแล้วคุณภาพการทำงานมันต่ำลงถ้าเทียบกับออฟฟิศที่มีคนแชร์พื้นที่แค่หนึ่งหรือสองคนอะสภาพจิตใจหรือว่า performance ต่างๆมันดีกว่าเยอะเลยอะ noise หรือว่าเสียงรบกวนที่ทำงานเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ใน open office ซึ่งอุปสรรคสำคัญคือมันมันส่งผลต่อ productive focus มากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันขาดความรู้สึก privacy เหมือนความเป็นส่วนตัวเพราะมันเปิดโล่งอะแล้วจริงๆแล้วไอ้ privacy อะมันช่วยส่งเสริม performance การทำงานคือสรุปแล้วไอ้ open office เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนเป็น bad architecture อะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะจริงๆมันค่อนข้างแพร่หลายมากว่าแล้วทำไมมันถึงแบบเป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชอบในในหลายๆที่อะไรเงี้ยอ่าเพราะมีสามข้อเขา list มาสามข้อข้อแรกก็คือมันทำให้คนในออฟฟิศในเหมือนในอาจจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่มีการทำงานร่วมกันมีความคิดสร้างสรรค์อย่างแบบเป็นธรรมชาติอะโดยที่แบบไม่ไม่เคอะเขินไม่ไม่ประหลาดอะอืมแต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะในทางกลับกันเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราจะต้องทำงานร่วมกันหรือมีความคิดร่วมกันมันมันมี moment แบบนั้นบ่อยขนาดไหนอืมเราต้องมาดูโครงสร้างทางบริษัทของเราว่าแบบเอ้ยมันส่งเสริม เอ่อประสิทธิภาพการทำงานในลักษณะอย่างนั้นหรือเปล่าพนักงานทุกคนได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นหรือเปล่า สองก็คือ Open Office เนี่ยมันจะเป็นเซนส์หน่อยๆแหละว่าเราเห็นทุกคนใช่ปะทุกคนอยู่ในห้องเดียวกัน แล้วเราจะรู้สึกว่าเออเราจะถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้น เพราะว่าแบบเห็นคนอื่นทำงานไงเออเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยแล้วถ้าในทางกลับกันก็คือการ judge เหมือนตัดสิน performance ของเราประมาณหนึ่งอะว่าแบบ เอ้ย คุณทำตัวยุ่ง คุณก็เลยดูเหมือนเป็นเหมือนเป็น good performance อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆมันไม่เสมอไปไงแบบว่าบางทีบางทียุ่งแต่มันไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานก็มีอะไรเงี้ย มันก็ไม่แฟร์นะถ้าเกิดจะไปคิดอย่างนั้น แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันก็มันเป็น tendency ที่ open plan จะทำให้คนในออฟฟิศของเราเนี่ย คิดไปในทางนั้นน่ะ อืม แล้วข้อที่สามข้อสุดท้ายประโยชน์ของเอ่อสาเหตุที่ทำให้มันเป็นที่ชื่นชอบก็คือมันประหยัดอ่ะ อืม คือการที่เอาคนทุกคนมารวมกันโดยแบบไม่มีออฟฟิศใครออฟฟิศมันเงี้ย มันค่อนข้างประหยัด มานั่งคิดดูแล้วแบบ อืม การที่เราจ้างดีไซเนอร์ จ้างวิศวกรมาออกแบบเนี่ย คือแล้วเอาพนักงานมาอยู่ในที่เดียวกัน แล้วสุดท้ายเขาก็ทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ มันก็น่าอึดอัด มันก็ไม่ work นะ เอาจริงๆ สรุปแล้วก็คือ Open Office เนี่ยมันทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขาถูกมองเห็นตลอดเวลาทั้งที่แบบไม่ตั้งใจหรือที่ตั้งใจอะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย ฉันต้องทำตัวยุ่ง เหมือนก็ suffer กับการสื่อสารความสุขก็น้อยลง อืม มันก็จะมีทางเลือกนะ ถ้าเราไม่ออกแบบเป็น Open Office มันมีทางเลือกที่เราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมให้มันดีขึ้นสำหรับการทำงานที่มันดีขึ้น มันก็มี มันก็มีหลายแบบ อย่าง อย่างแรกคือ เขาเรียกว่า Hub and Spoke Space คือมันเป็นเหมือน space ที่ออกแบบเหมือน floor plan นะคะออกแบบผังของพื้นที่อ่ะ โดยการที่ให้มีทางเข้าทางเดียว แล้วก็มีเหมือนเป็น central area central space แล้วก็โถงทางเดินที่ใหญ่หน่อย โดยที่ระหว่างโถงทางเดินก็จะเป็นออฟฟิศส่วนตัวของแต่ละคนอะไรเงี้ยหรือในระหว่างทางเดินเขาก็จะสามารถแบบเข้าไป collab กับอีกคนนึงได้ในออฟฟิศของคนนั้น หรือเขาอาจจะแบบไปที่ central area ของ space นั้นได้อะไรเงี้ย เพื่อแลกเปลี่ยนบทสนทนา มีทั้ง privacy แล้วก็ส่งเสริมการ collaboration เพราะว่ามันเดินผ่านไปผ่านมา มันเห็นกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย อืม ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจ แล้วก็อีกอันมันเป็นคอนเซปต์ที่เขามาจากกรีกค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า Eudaimonia Machine มันเป็นเหมือนแปลนที่เขาแบ่งเป็นห้า space ซึ่งอ่ามันเป็นแปลนที่ไม่มีโถงทางเดินน่ะ มันเป็นเหมือนเอาการเอากล่องห้ากล่องมาเรียงๆชิดๆติดกันนะคะ คือเขาการ circulation ของของแปลนประเภทเนี้ย คือมันก็ต้องเดินเข้าไปจากห้องที่หนึ่งไปสู่ห้องที่สอง ห้องที่สอง สาม สามไปสี่ สี่ไปห้า อย่างเงี้ย เหมือนเป็นลำดับขั้นของมันต่อไป แล้วแต่ละขั้นตอนของมันมันมีชื่อเรียก โดยอันแรกอ่ะ คือห้องแรกอ่ะ คือเขาเรียกว่า gallery ซึ่งมันเป็นเหมือนห้องที่เป็น inspiration ซึ่งเป็นห้องที่เดินเข้ามาจากถนนเนาะ แล้วก็จะมาเจออันนี้ห้องแรก แล้วห้องนี้อาจจะแบบเหมือน inspire คนที่เดินเข้ามาโดยการที่แบบเอางานที่ สำเร็จโดยที่แบบผ่านการ deep work มาแล้วอะไรเงี้ย เป็นการสร้างวัฒนธรรมที่มันเป็น healthy stress แล้วก็ peer pressure โดยการใส่ inspiration เหล่านี้ให้เขาเห็น ถัดจากห้อง gallery ก็เป็นห้องที่สองคือเป็นเขาเรียกว่าห้อง salon ค่ะ เป็นห้องที่ใช้เป็น conversation เอาไว้พูดคุยงานทั่วไปหรือไอเดียที่คุณคิดว่ามันจะพัฒนาได้มากกว่านั้น แล้วจากห้องที่สองห้องที่สามคือ library ค่ะ ก็คือเป็นห้อง research นั่นแหละ ก็คือเป็นที่เก็บผลงานที่ทำสำเร็จไปแล้ว หรือว่าจะพวกเก็บหนังสือหรือ resource ต่างๆ ที่สามารถเข้ากลับเข้ามาดูได้ จากห้องที่สามไปห้องที่สี่ คือห้องที่สี่คือเป็นเอ่อ the office ค่ะ the office ก็เป็นเหมือน office space นี่แหละ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบเป็นเหมือน light working อ่ะ เออ แต่ก็จะมีความเป็นแบบเหมือน conference room หรือไม่ก็พวกมี whiteboard ในห้องเอาไว้ brainstorm อะไรประมาณนั้น แล้วห้องสุดท้ายเขาเรียกว่า the chamber ค่ะ คือเป็นห้องที่เป็นไว้ใช้ทำงานเป็น deep work มันควรเป็นห้องที่มี soundproof wall ซึ่งซึ่งเสียงรบกวนจะน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้เราโฟกัสได้นานๆ โดยที่ไม่มีอะไรมารบกวน อืม ก็เป็นเหมือนเป็น stage ประมาณนึงนะ เรามีรู้สึกว่าวิธีคิดแบบนี้มันก็น่าสนใจดี คือแบบเหมือนเวลาที่เราเข้ามาใน space มันก็จะเหมือนมีการ มันมี sense of place มีการรับรู้ของ space ประมาณหนึ่งอะว่าหนึ่งสองสามควรจะรู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไง แต่ที่เวลาเข้าไปอยู่ใน space นั้นอะแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการ progress ความรู้สึกของคนใช้ space แล้วคือ environment มันจะทำให้เรารู้สึกแบบ develop ของมันไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นสุดท้ายที่เป็นขั้นที่ deep work ซึ่งเหมือนเป็นขั้นที่อาจจะเป็น productive ที่สุดอะไรเงี้ย อืม เหมือนเป็นขั้นตอนของ stage ต่างๆ เพื่อนำไปสู่การทำงานที่มัน productive แล้วก็วิธีสุดท้ายที่เอ่อเราสามารถเราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมของเราคือเขาเรียกว่า the writer cabin ค่ะ ซึ่งแปลตามตัวก็คือเป็นกระท่อมนักเขียนเนาะ แต่คือมันไม่ใช่กระท่อมนักเขียนจริงๆที่เราจะต้องไปไง ก็คือมันเป็นเหมือนเป็นสถานที่ เอ่อ ที่เราจะสามารถจริงจัง สามารถ เอ่อ ไม่ถูกรบกวนในระหว่างการทำงานได้ ซึ่งสถานที่แบบเนี้ยมันเป็นได้ทั้งแบบพวกร้านกาแฟ ห้องสมุด ห้องซักผ้าหลังบ้านอะไรเงี้ย อืม มันเหมือนเป็นกระท่อมที่สามารถทำให้เราทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เราต้องรู้ตัวเองประมาณหนึ่งอะ เหมือนแบบต้องหาวิธีว่าเราทำงานที่ไหน อย่างวิธีไหนได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดอะ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เหมือนแบบมันต้องเราต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองว่าเราแบบทำงานแบบไหนให้มัน productive ได้มากที่สุด ก่อนเมย์เคยทำงานที่บริษัทที่ทำเป็น shop drawing เป็นตัดเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือเมย์เคยไปบ้านเจ้านายค่ะ เป็น มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่ไม่ได้ทำงานกันอะเนาะ คือไปบ้านเขา คือแต่เขาก็ยังทำงานเสาร์อาทิตย์อะเนาะ คือที่โรงจอดรถเขาอะมันมี station ทำงานของเขา แล้วมันก็เหมาะกับเขาไง เพราะว่าเขาสามารถทำงานไปได้ แล้วมันก็คือเขาก็สามารถจะต่อไฟเสียบปลั๊กที่โรงจอดรถเพื่อจะใช้สำหรับคอมพิวเตอร์เขาได้ แล้วคือเขาเป็นคนสูบบุหรี่อะ ถ้าเขาทำงานไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยมันก็คือแบบโอเคเลยอะ มันอยู่ในร่ม แล้ว มันก็ไม่ใช่ในบ้านที่เวลาเขาสูบบุหรี่มันจะได้ไม่เหม็นอะไรประมาณนั้นอะเออเมย์ว่าเออก็น่าสนใจดี แล้วก็อันถัดไปคืออีกตัวอย่างหนึ่งที่เมย์ก็เห็นคือเพื่อนเมย์ที่มหาลัยอะค่ะ คือ เขาเขาเอาจริงๆอะเมย์รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ type ค่อนข้างเดียวกันกับเมย์คือจะมีความแบบ introvert ประมาณหนึ่งแล้วคือจริงๆเขาอะจะเป็นคนที่ทำงานที่สตูดิโอบ่อยมาก แต่แต่คือเวลาที่เขาทำงานที่สตูดิโออะจะเป็นช่วงเวลาที่คนไม่ค่อยไปสตูดิโอกันอะเหมือนแบบสตูดิโอไม่แน่นเหมือนกับไม่ใช่ช่วงที่แบบเป็น deadline อะอย่างที่บอกว่าช่วง deadline คนมันจะแน่นมากอะไรอย่างเงี้ยแบบคนแบบเหมือนอยู่ในนั้นทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยพอเป็น final เนี่ย เมย์จะไม่เจอเขาเลยค่ะที่สตูดิโอเพราะเขารู้สึกว่าไม่ชอบที่ตรงนี้เพราะมันคนเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะไปทำงานที่บ้านแทนหาคำตอบหา solution ให้ตัวเองได้ว่าแบบเออที่ไหนมันเหมาะกับเขาที่จะทำงาน คือเมย์เมย์ชอบทำงานที่บ้านเอาจริงๆนะที่โต๊ะทำงานของเราเรามี setting อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เสียบเข้าจออะไรประมาณเนี้ยมันสะดวกกว่าที่เราจะทำอยู่สตูดิโอเวลาที่เราเบรกจากการทำงานอะเรา เราจะชอบนอนเบรกอะ <laughs> เหมือนกับเหมือน lay down เหมือนแบบนอนเอนหลังอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยหรือไม่ก็งีบบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับการเบรกของเราเรารู้สึกว่าเออมันก็โอเคกว่านะเพราะว่าแบบถ้าเราอยู่สตูดิโออะเราไม่สามารถจะนอนแบบนั้นได้มันก็นอนได้อะค่ะแต่ว่ามันแบบมันถูกรบกวนอะเพราะว่ามีคนเดินไปเดินมาคนมันอยู่ตลอดเวลาไฟมันเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออที่บ้านอะเหมาะกับเราถ้าถามว่าชอบไหม Open Plan สำหรับเมย์อะเมย์ไม่ค่อยชอบค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกต้องบอกว่ามันมันเป็นเพราะว่า personality ของเราอะเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันรบกวนเท่าไหร่หรือว่าอะไรที่มันอยู่ห่างตาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืมคือเรารู้สึกว่ามันโดนก่อกวนง่ายอะแล้วเวลาที่เมย์ต้องไปทำงานสตูดิโอที่สตูดิโอซึ่งเป็น Open Floor Plan เนี่ยอย่างช่วง Final คือเราจำเป็นต้องไปที่สตูดิโอเพราะว่ามันจะมีเหมือนแบบตัดโมเดลที่เราไว้ทำ present ใน Final Presentation ใช่ไหมคะคือมันก็จะง่ายกว่าถ้าเราไปตัดโมเดลที่สตูดิโอเลยเพราะว่ามันไม่ต้องยกไปยกมามันแบบเหมือนลดความเสี่ยงต่อการเสียหายต่อโมเดลอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าช่วง Final อ่ะเมย์จะไปทำที่สตูดิโอแหละแต่ว่าถ้าช่วงไม่ใช่ที่แบบ ต้องมีของยกไปยกมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็จะอยู่ที่บ้านมากกว่าช่วงที่อยู่เราอยู่สตูดิโอทำงานที่สตูดิโออย่างเงี้ยเราก็จะแบบเหมือนใส่หูฟังตลอดเวลาเป็นหูฟังแบบเป็น noise cancelling หรือไม่ก็แบบเปิดดังๆอ่ะโดยที่แบบเราไม่อยากได้ยินเสียงอะไรอ่ะเหมือนมันจะรบกวนสมาธิการทำงานของเราแล้วก็เวลาที่ทำงานไปมันก็จะมีคนประเภทที่เขาชอบคุยไประหว่างทำงานอ่ะซึ่งเราเราอ่ะเสียสมาธิได้ง่ายที่จะแบบคุยไปทำงานไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันก็เป็นเครื่องมือที่ดีเหมือนกันนะที่จะแบบป้องกันไม่ให้เขาคุยกับเราเลย ก็สำหรับ อี พี นี้ก็เท่านี้นะคะขอบคุณนะคะที่รับฟัง May I Tell You นะคะ สามารถรับฟังได้เหมือนเดิมทุกวันอังคารนะคะที่ Apple Podcast Spotify YouTube Facebook แล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากข้อความหรือพูดคุยกับเมย์ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ